ครับพาทัวร์บรรยากาศไปนานะครับ ไปนาไปตรงนะครับ วันนี้จะไปหว่านปุ๋ยนะครับ ดูเส้นทางไปนาผมครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเลียบคลองน้ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสุดสุดทางคอนกรีตแล้วครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ทางคอนกรีต บรรยากาศทางเหนือครับ สวยงามครับ โน่นที่เห็นไกลๆนะภูเขานะครับ วันนี้เอารถไถมา หว่านปุ๋ย นะครับ วันนี้ ยังใช้ได้ดีอยู่ครับ เมื่อคืนฝนตกลืมคุมท่อนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ ตกไม่มากน้ำไม่เข้าท่อครับ พาชมบรรยากาศโดยรอบครับ นั่นครับ มีภูเขาด้วยครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่เขาก็มาจอดรถไว้นะครับ เพราะมันต้องข้ามน้ำนะครับ ก็จอดรถแล้วเดินไปครับ ที่นี่จะเน้นเดินนะครับ โอ้จอมเบ็ดอีกแล้ว เมื่อวานสงสัยจะได้ดีมั้งครับเนี่ย <laughs> ครับ นี่ครับก็จะสุดทางมอไซค์นะครับ เพราะว่าการสัญจรที่นี่จะใช้ลงคลองนะครับ เดี๋ยวจะลงคลองไปด้วยกันครับ แต่เดินหน้าลงคลองนะ ไม่ใช่ถอยหลังลงคลองนะครับ สุดคอนกรีตตรงนี้ก็จะเป็นคลองต้องขับรถไถลงครับ มอไซค์ก็ลงได้แต่ บางคนก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับ เพราะว่าจะไปดับครับ ครับเดี๋ยวพาเดินหน้าลงคลองครับ มีที่ไหนบ้างไหมครับเนี่ย ถนนเป็นคลองนะครับ หน้านี้ยังน้ำน้อยนะครับยังมาได้ครับ ถ้าน้ำเยอะๆก็ ก็ต้องมาครับแต่ก็ ลุยน้ำเยอะหน่อยครับ น่าจะถึงพื้นที่ขาผมเหยียบนะครับ ก็มาได้อยู่ครับรถไถนะครับ อันนี้เรื่องครับจะไปเส้นไหนนะครับมีสองทางครับแต่ผมจะไปทางนี้นะครับ แล้วก็มีทางแยกไปโน่นนะครับเข้าสวนเขานะครับ อันนี้ผมขึ้นนี่ครับ เกียร์หนึ่งตลอดทางนะครับเพราะว่าทางมันค่อนข้างจะ ลำบากหน่อยครับ นี่เป็นสวนส้มนะครับสวนส้ม สวนส้มชาวบ้านครับ มีไก่ด้วยครับ ต่อไปก็จะเป็นทางขึ้นทางชันนะครับ อ่าจะชันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไป ลงลงไปข้างล่างอีกครับแล้วก็จะเป็นนาครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องสักหน่อยครับ จะออกเวียนเวียนหัวหน่อยนะครับเพราะว่ากล้องมันไม่มีกันสั่นนะครับ บรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศดีครับที่นี่ ตัวนี้จะไปใส่ปุ๋ย ต้นกล้านะครับก็หว่านไว้ได้ สักระยะแล้วครับ นี่ครับขึ้นมาถึงบนแล้วเดี๋ยวจะลงลงไปข้างล่างนะครับเป็นทางลาดชันลงไปครับ ดูบรรยากาศโดยรอบครับ มีแต่ต้นไม้ครับ ครับเดี๋ยวไปเจอที่นาดีกว่าครับเพราะว่าทางต่อไปจะเป็นทางชันมากครับ ก็ถ่ายไม่ได้ครับหัวมันปักลงครับ มันมันกว้างนะ ครับ ต่อกันเลยครับนี่ลงมาจากทางลาดชันแล้วเมื่อกี้ถ่ายไม่ได้นะครับเพราะทางมันชันนะครับ ก็ถ่ายคนเดียวครับนี่ครับอันนี้บรรยากาศ ท้องนาครับ เป็นไงครับสวยงามไหมครับ เห็นไกลๆนั่นภูเขากับ เมฆนะครับ ครับบรรยากาศโดยรอบครับจะออกครึ้มๆหน่อยนะครับ วันนี้ฝนจะตกแล้วครับ โน่น ข้างนาผมนะครับนะ ไม่ใช่ของผมก็ของแม่ยายครับก็ทำของแม่ยายครับ ตอนนี้เป็นห้างเพื่อนบ้านครับ แล้วเพื่อนบ้านครับ จะออกไม่ชัดเจนนะเพราะย้อนแสงหน่อยครับ ก็พามาชมทางมานาครับก็แค่นี้ครับก็ จะ กด ไลค์กดติดตามกันบ้างนะครับ ขอบคุณครับ